พันตำรวจโทพงอิน อินทรขาว พันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์และพันตำรวจโทชินโชติพุทธิวรรณธาตุผู้ตรวจราชการพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมเจ้าหน้าที่ศูนย์บริการประชาชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงหลังนางชยานันท์กนกศิลป์เมคินอายุ สี่สิบเอ็ด ปีราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าลีซูอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่ สิบ บ้านเพชรดำตำบลเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมกรณีถูกดำเนินคดีฐานเข้ายึดถือหรือครอบครองป่าต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะที่เดินทางมาจัดคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดพิษณุโลกสุโขทัยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาโดยหนังสือร้องขอความเป็นธรรมของนางชยานันท์กนกศิลป์เมคินระบุว่าถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีในฐานะผู้ต้องหาในความผิดฐานบุกรุกพื้นที่ป่าโดยการก่อสร้างแผ้วถางหรือเผาป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือหรือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตามเอกสารหมายเลขผู้ต้องหาสถานีตำรวจภูธรเขาค้อฉบับลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องอยู่ในชั้นการพิจารณาสั่งคดีของพนักงานอัยการจังหวัดหล่มสักซึ่งนางชยานันท์ยืนยันว่าที่ดินจำนวนสี่ไร่ที่ถูกป่าไม้จับกุมบิดาของตนคือนายวิเชียรสินยี่อายุ เจ็ดสิบหก ปีซึ่งเป็นราษฎรอาสาหรือรอสทำกินมากว่า สามสิบ ปีแล้วพันตำรวจโทพงอินอินทรขาวผู้ตรวจราชการพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการลงพื้นที่ของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในวันนี้เนื่องจากมีการร้องเรียนว่ามีการดำเนินคดีเกี่ยวกับพื้นที่ในเขตเขาค้ออย่างไม่เป็นธรรมเนื่องจากว่าผู้ที่ถูกดำเนินคดีถูกดำเนินคดีเพียงลำพังโดยอ้างว่าสาเหตุจากมีเรื่องโกรธเคืองกับชาวบ้านแต่เขาต่อสู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เขาทำกินมาอย่างต่อเนื่องโดยที่พ่อของเขานั้นทำกินจนกระทั่งถูกดำเนินคดีประเด็นที่เราต้องพิจารณาคือหนึ่งการพิจารณาเรื่องนี้มันเป็นธรรมถูกต้องไหมตามที่เขากล่าวอ้างประเด็นต่อมาที่ถือว่าสำคัญกว่าคือแนวทางการแก้ไขปัญหาเขาค้อต้องมีทิศทางการดำเนินการไปในทางเดียวกันซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการประชุมร่วมกันตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยสิบ ว่าพื้นที่เขาค้อจะต้องมีการจัดการตามกฎหมายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนักเพราะสภาพพื้นที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะในรายละเอียดถึงแม้จะมีมาตรการรองรับก็ต้องมีรายละเอียดที่ต้องคุยกันมากวันนี้แค่รับเรื่องร้องเรียนจากผู้มาร้องเรียนแต่ปัญหาก็มีผู้ร้องเรียนรายอื่นมาร้องเรียนเช่นในเรื่องของที่รัฐบาลจัดที่ทำกินแต่ไม่จัดสิ่งสาธารณูปโภคให้หรือแม้แต่เรื่องจะดำเนินการทางกฎหมายที่มีผลกระทบในวงกว้างก็มีผู้ร้องเรียนซึ่งหลังจากฟังการร้องเรียนของชาวบ้านพรุ่งนี้ก็จะไปคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นเจ้าที่ของรัฐว่าทิศทางแนวทางจะเป็นอย่างไร หลังจากที่ได้รับฟังความเดือดร้อนจากชาวบ้านตัวแทนชาวบ้านผู้ประกอบการบนเขาค้อแล้วก็จะประมวลเรื่องทั้งหมดเสนอต่อนายกรัฐมนตรีต่อไป ที่หอประชุมโรงเรียนวังโป่งพิทยาคมอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ได้จัดโครงการเปิดบ้านวิชาการโดยมีนายคำพาดบุญเติมผู้อำนวยการโรงเรียนวังโป่งพิทยาคมกล่าวรายงานวัตถุประสงค์แก่นางชัดนภาเมืองแป้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงในฐานะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวังโป่งพิทยาคมประธานในพิธีเปิดงานโครงการเปิดบ้านวิชาการเพื่อเป็นการประสานความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองชุมชนศิษย์เก่าองค์กรอื่นๆอย่างเหมาะสมรวมถึงเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากรภายในสถานศึกษาระหว่างสถานศึกษากับครอบครัว ระหว่างสถานศึกษากับครอบครัวชุมชนและองค์กรหน่วยงานทางการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษาเพื่อเปิดมิติแห่งการเรียนรู้ในยุค สี่จุดศูนย์ โดยมีนักเรียนระดับประถมศึกษาในเขตบริการและนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ผู้ปกครองนักเรียนผู้นำชุมชนท้องถิ่นหน่วยงานพร้อมทั้งผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งเข้าร่วมงานกว่าเจ็ดร้อยคนทั้งนี้ภายในงานเปิดบ้านวิชาการได้จัดแสดงนิทรรศการต่างๆมากมายแต่มีหนึ่งในโครงงานที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษและเรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากคือโครงงานสืบค้นภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่องที่จับเขียดนำเสนอโดยนางสาวสุภาพรกงอุ่นใจและนางสาวนารากรแน่นอุดรนักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่งโดยมีครูสายทองปัญญาพวกเป็นครูที่ปรึกษากล่าวคือเขียดมีอยู่ทั่วไปจำนวนมากตามท้องทุ่งนามักออกหากินช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเที่ยงคืนพบมากในช่วงฤดูฝนซึ่งเขียดนั้นสามารถนำไปจำหน่ายในท้องตลาดเพื่อสร้างรายได้เสริมและนำมาเป็นอาหารเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนโดยที่ผ่านมาชาวบ้านมักใช้วิธีจับเขียดด้วยมือเปล่าบางตัวก็สามารถจับได้บางตัวก็กระโดดหนีเนื่องจากวิธีนี้ชาวบ้านต้องเข้าไปใกล้ตัวเขียดให้มากที่สุดทำให้จับเขียดได้น้อยหรือไม่ได้เลยซึ่งจากปัญหาดังกล่าวนักเรียนโรงเรียนวังโป่งพิทยาคมจึงคิดหาวิธีจับเขียดสมัยใหม่โดยต่อยอดจากภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยการนำวัสดุเหลือใช้เช่นขวดน้ำพลาสติกมาดัดแปลงประยุกต์เป็นที่จับเขียดเพื่อให้ชาวบ้านจับเขียดได้มากขึ้นสามารถสร้างรายได้เสริมและลดรายจ่ายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดีสำหรับขั้นตอนการทำที่จับเขียดเริ่มจากหาไม้อะไรก็ได้ที่มีความยาวประมาณ สามถึงสี่ เมตรนำมาเหลาให้ได้ขนาดบริเวณปลายไม้ยัดเข้าขวดพลาสติกได้และไม่ควรเหลาให้เล็กเกินไปเพราะอาจจะทำให้ขวดหลวมได้จากนั้นให้นำขวดพลาสติกที่มีมาตัดครึ่งและนำอีกขวดหนึ่งมาเจาะรูด้านข้างเพื่อที่จะได้ยัดขวดที่ตัดครึ่งไว้สำหรับครอบเขียดหลังจากนั้นให้นำไม้ที่เตรียมไว้เสียบเข้าไปบริเวณปากขวดก็สามารถนำไปจับเขียดได้แล้วทั้งนี้หากใครอยากเพิ่มความสวยงามและเพิ่มมูลค่าก็สามารถที่จะตกแต่งทาสีได้ตามความเหมาะสม นายกฤษคงเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์รุ่นที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีนายสุเทพเบียดีในนามของฝ่ายอำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่หนึ่งตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายสุเทพเบียดีในนามของฝ่ายอำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์โครงการศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นการนำผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เข้ารับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในรูปแบบศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เสพยาเสพติดที่เน้นการดำเนินงานที่เป็นศูนย์มาตรฐานเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมให้แสดงออกมาได้อย่างเหมาะสมและมีแรงกระตุ้นให้ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายในการดำเนินชีวิตที่วางไว้และเป็นการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ผ่านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องของการฝึกทักษะและส่งต่อข้อมูลต่อเนื่องในระยะเวลาหนึ่งปีสำหรับการฝึกอบรมในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ห้าประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้เข้ารับการฝึกอบรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนดำเนินการระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่หนึ่ง ตำบลเสดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถานอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับแจ้งจากร้อยตำรวจเอกยุทธศักดิ์ใจกระสันรองสารวัตรสอบสวนว่ามีบุคคลยิงตัวเองเสียชีวิตที่บ้านกันจุหน่วยกู้ภัยสว่างบึงสามพันธรรมสถานจึงรุดไปที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตในสภาพนอนหงายเลือดท่วมตัวใกล้กันพบอาวุธปืนลูกโม่จุดสามแปดตกอยู่ข้างกายหนึ่งกระบอกสภาพศพถูกยิงเข้าที่ศีรษะด้านซ้ายทะลุด้านขวาต่อมาทราบชื่อผู้ตายชื่อนายเกรียงไกรจันขาวอายุหกสิบสองปีอยู่บ้านเลขที่สี่สิบหมู่หนึ่งตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเกษียณมาได้สองปีและมีภรรยาชื่อนางกุญญาพรเพาะปลูกอายุห้าสิบหกปีมีลูกด้วยกันสองคนทำงานอยู่กรุงเทพด้วยกันทั้งคู่สอบถามนางกุญญาพรภรรยาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนายเกรียงไกรนั่งอยู่ในบ้านคนเดียวตนนั่งอยู่หน้าบ้านจู่ๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจึงรีบวิ่งมาดูเพราะว่าสามีตัวเองนอนแน่นิ่งแล้วจึงได้ร้องตะโกนให้ชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยและรีบโทรศัพท์ตามรถโรงพยาบาลนางกุญญาพรบอกว่านายเกรียงไกรมีโรคประจำตัวซึ่งรักษาหลายครั้งแต่ก็ไม่หายโดยส่วนตัวแล้วนายเกรียงไกรเป็นคนที่ร่าเริงมักที่จะไปดูสวนและนาอยู่บ่อยๆแต่ไม่ทราบสาเหตุว่าเพราะอะไร ถึงได้มาก่อเหตุยิงตัวเองตายร้อยเวรโรงพักบึงสามพันและนายแพทย์ทิชากรทองกรีบแพทย์เวรโรงพยาบาลบึงสามพันได้ร่วมกันชันสูตรร่างผู้เสียชีวิตและตัดสินว่าเป็นการยิงตัวตายจริงทางญาติจึงไม่ติดใจเอาความแพทย์เวรจึงให้หน่วยกู้ภัยสว่างบึงสามพันนำศพผู้เสียชีวิตไปยังที่โรงพยาบาลเพื่อหาวิธีกระสุนและร้อยเวรได้มีคำสั่งให้ส่งผู้เสียชีวิตให้กับญาติของผู้เสียชีวิตเพื่อดำเนินพิธีการทางศาสนาต่อไป
บริษัทรัตนเภสัชยานยนต์จำกัดตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแต่เพียงผู้เดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่คู่กับชาวเพชรบูรณ์มายาวนานกว่า หกสิบ ปีได้ขยายกิจการไปตามอำเภอและตำบลต่างๆกว่า สิบห้า สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์และเป็นเจ้าของรางวัลศูนย์บริการยอดเยี่ยมระดับประเทศ สิบ ปีซ้อนรัตนเภสัชยานยนต์บริการประทับใจที่คุณสอบถามได้จากคนรอบข้าง
แท็กซี่เพชรบูรณ์สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับรถแท็กซี่เหรอครับ ครับผมให้รับที่บขสหล่มสักครับ
ขอเบอร์โทรติดต่อกลับด้วยค่ะลูกค้า ค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะ เก้าศูนย์สี่ค่ะ สองศูนย์เจ็ดเจ็ดนะคะ ค่ะ รอแท็กซี่ติดต่อกลับสักครู่นะคะ
ลมสักคิวหนึ่งค่ะ
ศูนย์สี่คิวหนึ่งครับ
ศูนย์สี่พร้อมรับไหมคะ
พร้อม
พร้อมนะคะ ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าศูนย์สี่ สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าศูนย์สี่ สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ค่ะ
ไปไหนครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับ ไปไหนครับ
ไปบ้านโคกครับ
บ้านโคกนะ
สะดวกทุกพื้นที่สบายใจทุกการเดินทางแท็กซี่เพชรบูรณ์โดยบริษัท Kingdom Tour บริการรับส่งผู้โดยสารทุกพื้นที่ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวหน่วยงานราชการชุมชนต่างๆโดยพนักงานขับรถที่ชำนาญงานและบริการด้วยความสุภาพให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรเรียกใช้บริการที่ ศูนย์ ห้า หก เก้า หนึ่ง สอง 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 แท็กซี่เพชรบูรณ์ Kingdom Tour บริการด้วยความใส่ใจปลอดภัยทุกการเดินทาง
ร้อยตำรวจเอกสรสิทธิ์บุตระรองสารวัตรปราบปรามปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งว่ามีเหตุคนนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในบ้านหลังหนึ่งจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหนองไผ่และแพทย์เวรโรงพยาบาลหนองไผ่รุดไปยังที่เกิดเหตุที่บ้านเลขที่ สี่สองเก้า หมู่หก ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่พบศพหญิงสูงวัยนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอนทราบชื่อต่อมาคือนางเฉลิมน้อยพรอายุ หกสิบเอ็ด ปีตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้ายคาดเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงโดยที่เกิดเหตุทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์ต่างพากันรู้สึกสงสารหลานชายวัย สิบสอง ขวบซึ่งยืนร้องไห้อยู่ไม่ห่างจากยายพร้อมบอกเจ้าหน้าที่ว่าปกติยายสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงมีโรคประจำตัวหลายอย่างซึ่งเมื่อเช้านี้ตนเห็นว่ายายไม่ค่อยสบายจึงขอยายหยุดเรียนเพื่ออยู่ดูแลแต่ยายบอกว่าใกล้สอบแล้วไม่อยากให้ขาดเรียนตนจึงต้องไปเรียนหนังสือตามปกติกระทั่งช่วงเย็นหลังเลิกเรียนกลับมาถึงบ้านไม่เห็นยายนึกว่าออกไปขายขนมปากหม้อที่ตลาดสดรัตนชัยซึ่งอยู่ใกล้บ้านพอไปดูก็ไม่เห็นจึงเข้าไปดูในบ้านก่อนที่จะพบว่ายายนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนแล้วจึงรีบออกมาบอกเพื่อนบ้านให้ทราบและโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบดังกล่าวสอบถามพ่อค้าในตลาดสดรัตนชัยรายหนึ่งกล่าวว่ายายเฉลิมจะอาศัยอยู่กับหลานชายวัย สิบสอง ขวบเพียงลำพังมีอาชีพขายขนมปากหม้อที่ตลาดสดรัตนชัยซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านแต่วันนี้ไม่เห็นยายเฉลิมออกไปขายขนมปากหม้อเช่นทุกวันคิดว่าคงไม่สบายเนื่องจากทุกคนทราบว่ายายมีโรคประจำตัวหลายอย่างก่อนที่ในช่วงสายวันนี้โรคประจำตัวได้กำเริบขณะที่อยู่คนเดียวส่งผลทำให้ยายเฉลิมนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนเพียงลำพังกว่าที่หลานชายจะกลับมาจากโรงเรียนก็กลายเป็นศพไปแล้วเบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่นำศพไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพยาบาลหนองไผ่พร้อมทั้งเร่งประสานให้ญาติได้รับทราบเพื่อให้มารับตัวหลานชายวัย สิบสอง ขวบไปดูแลต่อไป ที่วัดเขาเจริญธรรมตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์หลวงพ่อบุญทันทิตะศรีโลร่วมกับโรงพยาบาลบึงสามพันจัดพิธีทอดพระป่าสามัคคีมหากุศลขึ้นเนื่องในงานมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคล หกสิบแปด ปีหลวงพ่อบุญทันทิตะศรีโลเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารผู้ป่วย ห้า ชั้น หนึ่งร้อยสิบสี่ เตียงอาคารทิตะศรีโล โรงพยาบาลบึงสามพันโดยมีพระธรรมปราโมกข์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครเดินทางมาแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในงานมุทิตาสการะอายุวัฒนมงคล หกสิบแปด ปีหลวงพ่อบุญทันวัดเขาเจริญธรรมโดยวันนี้ได้ยอดพระป่าจากลูกศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาจำนวน สองล้านสี่แสนสี่หมื่นหกร้อยสามสิบเจ็ด บาทรวมกับยอดเดิม สิบสี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท สามสิบ สตางค์ซึ่งทำให้ในขณะนี้ทางโรงพยาบาลบึงสามพันได้ยอดรวมเงินจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบสาม บาท สามสิบ สตางค์จากงบประมาณ หกสิบ ล้านบาทซึ่งทางโรงพยาบาลบึงสามพันยังขาดงบประมาณในการก่อสร้างอาคารผู้ป่วย ห้า ชั้น หนึ่งร้อยสิบสี่ เตียงเป็นเงินจำนวนมากจึงขอบอกบุญมาอย่างท่านผู้มีใจบุญใจกุศลผู้มีจิตศรัทธาที่ต้องการร่วมบริจาคเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอาคารผู้ป่วย ห้า ชั้น หนึ่งร้อยสิบสี่ เตียงโรงพยาบาลบึงสามพันสามารถบริจาคได้ที่โรงพยาบาลบึงสามพันหรือโอนเงินได้ที่บัญชีชื่อบัญชีพระครูปัญญาวราจารย์บุญทันชาเพ็งธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบึงสามพันเลขที่บัญชี สี่ศูนย์แปด ขีดห้าสองศูนย์เก้าหนึ่งหก ขีดศูนย์หรือที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สี่ห้าหนึ่ง ขีดศูนย์ห้าแปดแปดศูนย์สี่ ขีดหกและที่ธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี ศูนย์ห้าเจ็ด ขีดศูนย์ ขีดห้าสี่ห้าสองหนึ่ง ขีดศูนย์ ที่สนามกีฬาโรงเรียนกุรดิตวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ดร.บัณฑิตครุฑทางคะผู้บริหารโรงเรียนกุรดิตวิทยานุสรณ์เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาภายในชัยพฤกษ์เกมส์ครั้งที่สิบประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยนางวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูร่วมจัดกีฬาภายในเพื่อให้นักเรียนเกิดความรักความสามัคคีโดยแบ่งนักกีฬาออกเป็นทั้งหมดสี่สีประกอบด้วยสีแดงสีเหลืองสีฟ้าและสีเขียวเพื่อทำการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆมีพันตำรวจเอกวิรัตคอนบุรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่เป็นประธานลั่นฆ้องเปิดงานพร้อมทำการจุดคบเพลิงส่งต่อให้กับนักกีฬาวิ่งไปจุดคบเพลิงเปิดการแข่งขันทั้งนี้ในพิธีเปิดดังกล่าวได้มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างสีสันความสนุกสนานและได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานเป็นอย่างมากนั่นก็คือการแสดงจากเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวนกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนภายใต้ชุดการแสดงเต้นประกอบเพลงผีตาโขนฝึกซ้อมโดยมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกุรดิตวิทยานุสรณ์โดยมีการสวมใส่เครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ใส่หน้ากากที่วาดลวดลายหลากหลายสีสันตามประเพณีโบราณของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยออกมาเต้นประกอบเพลงผีตาโขนที่บริเวณกลางสนามกีฬาอย่างพร้อมเพรียงซึ่งถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักจนมีน้ำท่วมขังพื้นหญ้าเป็นบริเวณกว้างแต่นักแสดงทุกคนก็ไม่หวั่นไหว และท้อถอย โดยบางคนถึงกับยอมถอดรองเท้าเต้น บางคนก็เต้นลุยน้ำลุยโคลนกระทั่งจบเพลงกันเลยทีเดียว ผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่าสำหรับที่มาที่ไปของการฝึกซ้อมเต้นประกอบเพลงผีตาโขน มาจากการที่โรงเรียนมีครูท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นคนจังหวัดเลย ได้นำเอาวัฒนธรรมประเพณี มาเผยแพร่และประยุกต์ใช้ในรายวิชาสังคมศึกษา ตามโครงงานการอนุรักษ์ประเพณีไทย ประกอบกับจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดเลย เป็นพื้นที่ติดกัน จึงเป็นบ้านพี่เมืองน้องและมีชาวจังหวัดเลย มาอาศัยสร้างครอบครัวอยู่เป็นจำนวนมาก จึงมีแนวคิดนำเอาการเล่น หรือการแสดงผีตาโขนมาปรับใช้ในภาควิชาศิลปะ โดยเปิดให้เด็กนักเรียน ได้ประดิษฐ์และตกแต่งวาดลวดลายหน้ากากผีตาโขน ตามประเพณีดั้งเดิมของชาวด่านซ้าย ก่อนนำมาใช้ประกอบการแสดงในงานกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน ซึ่งเริ่มแรกประดิษฐ์ไว้เพียงไม่กี่ชิ้น ล่าสุดนักเรียนร่วมกันประดิษฐ์หน้ากากไว้มากกว่า หนึ่งร้อย ชิ้นแล้ว นายปฏิวัติคุณดิลกพจน์ปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคที่อันตรายร้ายแรงเกิดทั้งในสัตว์และคน หากติดเชื้อหรือแสดงอาการจะมีอันตรายถึงชีวิตทุกรายอย่างทุกทรมาน ดังนั้นทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ความสำคัญ โดยเฉพาะศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงห่วงใยปัญหานี้ทรงมีปณิธานที่จะขับเคลื่อนกำจัดโรคนี้ให้หมดไปจากประเทศไทยเพื่อความปลอดภัยของประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์จึงได้สนองนโยบายดังกล่าวโดยมีการจัดตั้งคณะทำงานสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในจังหวัดเพชรบูรณ์สามระดับได้แก่ระดับจังหวัดระดับอำเภอและระดับท้องถิ่นโดยในระดับจังหวัดมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องระดับอำเภอมีนายอำเภอเป็นประธานร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและในระดับท้องถิ่นมีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นประธานในการขับเคลื่อนดังนั้นทุกพื้นที่ทุกอำเภอและทุกระดับได้ประสานความร่วมมือที่จะขับเคลื่อนการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างเป็นระบบปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวต่ออีกว่าสำหรับพื้นที่ในจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานปศุสัตว์อำเภอทั้งสิบเอ็ดอำเภอได้มีการประสานงานกับท้องถิ่นในการสำรวจจำนวนประชากรสุนัขและแมวพบว่ามีจำนวนเกือบ หนึ่งแสนสองหมื่น ตัวซึ่งปัจจุบันได้ให้มีการ ซึ่งปัจจุบันได้ให้มีการสำรวจเอ็กซเรย์เป็นรายครัวเรือนโดยมีการประสานงานกับสาธารณสุขและขอความร่วมมือกับอสมของแต่ละพื้นที่รวมทั้งอาสาปศุสัตว์ประจำหมู่บ้านช่วยกันเอ็กซเรย์สำรวจสุนัขและแมวพร้อมทั้งประสานงานกับหน่วยงานในท้องถิ่นในการจัดซื้อวัคซีนให้ครบถ้วนและครอบคลุมทุกพื้นที่นอกจากนี้กรมปศุสัตว์ยังได้สนับสนุนวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ามาเสริมสำหรับสุนัขที่ไม่มีเจ้าของให้จังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน โดส สามารถฉีดได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ตัว หรือตัวละ หนึ่ง โดส โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้วางแผนที่จะประสานกับทุกภาคส่วน ร่วมมือกันและดำเนินงานอย่างจริงจัง โดยเฉพาะเพชรบูรณ์เป็นเมืองท่องเที่ยว ถ้าพื้นที่ในจังหวัดมีความปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน และนักท่องเที่ยวในจังหวัดด้วย
หนูมาลีรู้จักโรคพิษสุนัขบ้าหรือเปล่าครับ งั้นหมอจะอธิบายให้ฟังนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าเกิดจากเชื้อไวรัสเรบีที่แพร่เชื้อในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและสามารถติดต่อสู่คนได้ ที่สำคัญโรคนี้เป็นโรคที่รักษาไม่หายคุณหมอจึงอยากแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้คนเลี้ยงนำสุนัขไปฉีดวัคซีนเมื่ออายุสามเดือนขึ้นไป และปฏิบัติตามคาถาห้ายออย่างเคร่งครัดคืออย่าแหย่อย่าเหยียบอย่าแยกอย่าหยิบและอย่ายุ่ง แต่ถ้าหากถูกสุนัขกัดให้รีบล้างแผลด้วยสบู่และน้ำสะอาดใส่ยาฆ่าเชื้อแล้วรีบไปพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนทันทีนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าถ้ารอไม่รอดอย่าลืมปฏิบัติตามคำแนะนำกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสอง